คาดราคา Bitcoin อาจแตะ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันเหมือนทุกวันนะแปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลด เซาท์ออสเตรเลียครับ ต้อนรับทุกคนครับไปตามข่าวสารเกี่ยวกับ cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk รวมถึงน้องใหม่ที่เพิ่งมาในวงการนี้ด้วยนะครับผมวันนี้มีข่าวที่เรียกว่าข่าวดีก็ได้นะเกี่ยวกับ Bitcoin นะฮะเอามาฝากกันด้วยฮะเขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคาดว่าการพุ่งของราคา Bitcoin ในรอบนี้นะฮะอาจจะไปถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ก็ได้นะครับว้าวน่าสนใจมาก เพราะว่าหลายคนก็ลุ้นให้มันกลับขึ้นมานะฮะ Bitcoin แล้วก็ Ethereum ฮะฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงเช้านะฮะของวันเสาร์นะหลังจากที่พักตัวมาเกือบหนึ่งสัปดาห์ครับทำให้ cryptocurrency ครับและเหรียญอื่นๆนะต่างก็ได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวในครั้งนี้ด้วยนะครับ ปัจจุบันราคาของ Bitcoin นะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ครับหลังจากที่ฟื้นตัวขึ้นมากว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็โดยก่อนหน้านี้ฮะราคาของ Bitcoin ก็เคยได้พุ่งทะลุแนวต้านนะที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะฮะแล้วก็กลับลงไปพักตัวที่ราคา สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับส่วน Ethereum นะก็ฟื้นตัวขึ้นมามากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ตอนนี้มีราคาซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับโดยประมาณนะครับก็ข้อมูลจาก CoinMarketCap ครับก็พบว่าเหรียญ Altcoin เหรียญอื่นๆนะฮะต่างก็ได้รับผลประโยชน์นะจากการฟื้นตัวในครั้งนี้นะฮะโดยเหรียญโซลนะฮะก็ฟื้นตัวขึ้นมามากกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ตอนนี้มีราคาซื้อขายอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหก ดอลลาร์นะครับการเพิ่มขึ้นของราคาในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยทำให้มีนักเทรดฟิวเจอร์นะถูกล้างพอร์ตนะล้างพอร์ตไปเลยนะเกือบ สามร้อย ล้านดอลลาร์ครับก็ไม่แปลกนะฮะเพราะว่าจะมีคนที่พลาดอย่างนี้อยู่เสมอนะคนที่เทรดฟิวเจอร์นะเทรดสั้นๆนะก็เป็นอย่างนี้แหละฮะนะฮะเดี๋ยวอ้างอิงข้อมูลจาก CoinGlass นะครับ Market Cap ของตลาดครับเพิ่มขึ้นมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะทำให้ตอนนี้มูลค่าเนี่ยแตะ หนึ่งล้านล้านดอลลาร์นะฮะหลังจากที่เคยหลุดไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ปีที่แล้วนะครับก็นายเพียโรชาร์ดนะครับรองประธานฝ่ายวิจัยของบริษัท Riot Platform ครับได้คาดการณ์ว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับจนถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ครับเนื่องจากว่ามีการปรับฐานอย่างต่อเนื่องครับโดยเขาเนี่ยได้เสริมว่าเเรากำลังจะรอดเตรียมพร้อมสำหรับการ halving ในปีหน้า Bitcoin จะไปในทางของมันเองโดยไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไรแล้วก็เสริมอีกนะครับว่าเราไม่สามารถคาดการณ์ความผันผวนของ Bitcoin ได้ดังนั้นการสะสมมันไว้ในระยะยาวคือทางออก ก่อนหน้านี้ฮะแพลตฟอร์มวิเคราะห์ข้อมูลคริปโตฮะ Santiment ฮะได้ได้ระบุว่ามีการช้อน Bitcoin ครับโดยเจ้ามือจำนวนมากครับ ก็ ตอนนี้นะฮะราคา Bitcoin ทะลุ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ครับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง โดยสาเหตุของการเพิ่มขึ้นของราคานั้นมาจากการที่วาฬหรือผู้ที่ถือ Bitcoin ตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น BTC ได้ทำการช้อน Bitcoin รวมกัน หกหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบแปด BTC ครับในช่วง สิบห้า วันที่ผ่านมาโดยคิดเป็นมูลค่า หนึ่งจุดสี่หก พันล้านดอลลาร์นะครับถือว่าเป็นการคาดการณ์ที่น่าสนใจมากๆนะครับถ้า Bitcoin ค่อยกลับขึ้นตัวขึ้นไปคนที่ ถือไว้ในราคาที่ถูกนี่โหกำไรละนะฮะหรือวาฬบางกลุ่มก็น่าจะทำกำไรระยะสั้นได้พอสมควรเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าราคามันกลับขึ้นไปเหนือ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์แล้วขึ้นไปอีกเนี่ยโอ้โหสัญญาณดีมาเลยนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปเพราะ ตลาดนี้อาจจะยังไม่จบก็ได้นะอันนี้เราก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะ เพราะมองมองเป็นอะไรแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะมองทุกอย่างเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ครึ่งครึ่งนะฮะไม่ได้ก็เสียฉะนั้นเงินที่จะมาลงทุนต้องทำ money management ดีๆนะครับผมหวังว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวดีของคุณแล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนด้วยนะครับ คุณสามารถ support ช่องนี้เป็นทางการได้ครับโดยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือนจะเป็นแบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็ตามใจคุณเลยนะครับหรือจะโอนมาเป็น USDT บี ยู เอส ดี ก็ได้ครับแค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้ copy wallet address ของผมแล้วโอนได้เลยนะครับผมคุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับแค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันไว้ครับรับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากช่องนี้อย่างแน่นอนครับใครเคยกดแล้วจะกดซ้ำนะใครไม่เคยกดกดได้เลยครับรับรองว่ามีของดีให้ดูเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ